สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พอนากินคือเก่ายายหนิงพากินพาชิมพี่น้องแจ่วบอง ส้มปลาจ่อม แกงหน่อไม้ทอดปลาทูกุนเชียงบักเขือบักแตง มาค่ะ เอามันเหี่ยลงไหน จกเขาก็เหี่ยเลย มาเด้อมาเด้อ สนุกเมนูแซ่บๆ ปลาจ่อมพี่น้อง ปลาจ่อมปลา ขาวสวย กินอะไรคือเหี่ยปากก็จะ ทอดปลาทูทอดกุนเชียงข้าวติดมือก็มา ตัวเอาเนี้ย
มาทำปีละมือ คำละตอนไปแล้ว
หอมๆ กระเทียมก็มี ตัวมาใส่คำเขา จีบเกลือไม่จะค้ำนะพ่อ ฝนตกบ่พี่น้องเมื่อคืน หม่องยายหนิงอยู่ตก ยังคืนใดบ่พ่อ
5 ทุ่มกลางคืนน่ะ
เอาอยู่ว่าซั่น ยังครับ จับจับ คุยแก้ว เด้อนะพามือ
งานออกไปเนี่ย <coughs> เครื่องมือกับบ้าน ป้าก็ยังมาป้า
ขยำเข้ากับซ้ำ อาหารเล็กน้อย ปิ้งปลาทูว่าจ้ะ
ติดที่ครับ ก็ท่าเราก็ติด
เมื่อคืนเนี่ยน้ำแจ้ง หิวข้าว เบิ่งนาฬิกาน้ำแจ้งแท้ เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง บางคนมากินเดียบ หมก ไปตอง อ้อ
เปิดมันจะห้างครับประตูเลย
เสียงสะเทือนใจค่ะ เบิดปี เจ้าไปเฮ็ดให้แก
บ่ ไม่ใช่มันคือยังคุณน่ะ
กันซอยเดียวกันไป
ให้เราอย่างไม่กินฟรีหรอ
เราขายเนาะ ซื้อต่อ
อ้าวซ่อมไป ซ่อมรถซ่อมหน้ารับจ้างนี่ สองรอบแล้วทำมันเกิด
ทำรถแรกใคร
ไม่ได้กินหรอกใครกันเลยซื้อคือเก่า อ้าว
เหลือบ่พุ่นอ่ะ
<laughs> ออกตอนรถ
อ๋อ ปลาทูกินตัวซ้ำนี่ละพี่น้อง ความกำลังชอบ แมวก็กินซ้ำคนเนี่ยล่ะ มันยังอยู่ทางผิดตัว ห้องไอ้
อืม
แกน้ำพอแกมาลาน สำหรับสบู่แหนม ทีมเววิกาพี่น้องค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อ อุดหนุนสั่งของ เบอร์โทรยายหนิงคือเก่าเหมือนเดิม ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นติดตามแล้วก็ผู้ที่เพิ่น อุดหนุนนะคะ หมดแล้วก็ สั่งอีกใช้ดีก็บอกต่อกันตัว ของดีบ่ต้องโฆษณาหลาย ใส่เห็นผล โอเคเลย ครับ
ผู้ชายใส่วะ
ใส่ก็ใส่ได้ หญิงชายกระเทย
กีท่านะ กีท่าเบิ่งขันข้าวนั่นก็จะค่อยสิซื้อเยอะว่ะ
เขาเจ้าเบิ่งหน้ายายหนิง
เจ้ อืม
แต่พ่อค้าในตลาดเพิ่นก็ใส่เด้อ ผิวคือเจ้านี่เด้หน้าเพิ่นก็ยังขาวใส ปอดกระเทียมเด้อพ่อ
กระเทียม มือจ้ะ
ขาวๆนี่คือหยัง จับ เป็นไงใจดี หลายผู้หลายคน โทรถามข่าวถามข่าว โควิดก็คือเก่าล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บ่หายดอก สำหรับผู้ฉีดยาแล้วกับใครเนี่ย ใครยังไม่ฉีดหรือว่าเข็มตามเข็มเตี้ย เดือนหน้ายายหนิงกับฉีดเข็มตาม พวกเมืองจีซิโนแวค2แอตตา2เนาะ ปูวางไหนก็ จะเสียหลายด้วยยาวะเจ้มันสิตาย
อืม เข็มหายฟอร์มาลิน
มาสั่นจ้ะ
<laughs> กันเน่า
กันเน่ากันบูดกันเสียไปซะแล้ว
อืม อืม
มันกินยิ่งจับ
ยิ้มเหรอ
กินเข้าไป จำเป๊ะได้ปะนะ
อ้าว
ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกพื้นที่พี่น้องไกลพี่น้องไกล แล้วก็สปปลาว ติดตามคลิปใหม่นะคะฝากพี่ฝากน้องคลิปหน้าใสหน้าขาวคือเก่าเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ